เป็นคู่กันใช่ไหม
อืม
ก็มีอาหารที่เราชอบทานไหม
กะเพราครับ
กระเพราเนาะ
ครับ
ใบกะเพรานี่นะ
ทุกครั้งที่บอกไม่ยากไม่ง่ายแต่ยากทุกครั้งเลยครับ
เอามาปอกเอง
อันนี้เหรอ
อย่ารวบรัดเราเนี่ยฮะ
เอานู่นเอานู่น
อ๋อ ไม่ได้นะครับ
เอานู่น
ทีมเราก็จะไม่ใจดีเหรอครับ
ไม่ใจดีเราไม่ใจดี
ไม่มันต้องฟุบฟุบฟุบหัวก่อนใช่ไหม
ใช่ฟุบฟุบฟุบ
หัวก่อน ฟุบ
ทำแรงๆหน่อยก็ได้ โอ้
ออกทางนี้โอเคผมหลบก่อน
จับงี้แต่นิ้วอยู่นี่หน่อย ไปซื้อกินไป
ดึงไหวไหมครับ จะได้ไหมนะ
นึกกันเล่งเจ๊
อ่ะดีใกล้แล้วอุ้ย
อุ้ยโทษครับโทษ
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้
ระวังหน้าผาก
โอ้นั่งเหมือนซ้อมมอไซค์เลยนะ
ถ้ามีลูกมีเมียนะ
ครับ
ไม่ต้องมีครัวนะ ซื้อกินเองเถอะทำมา ดูเอาแล้วก็ไปเคลียร์ทิ้งทำไม เคลียร์ก่อน เอา
เงย แบ่งกันสิ
ทำไมน้ำปูนใสมันไม่ใสอะครับแม่
ก็วางให้มันนอนก้นก่อน
อ๋อครับ
อ๋อวางซะก่อน
ให้มันตกตะกอนก่อนนะครับ
เรานี่ขี้สงสัยเนาะ
เป็นแป้งข้าวเจ้าครับแม่
เพราะแป้งข้าวเจ้ามันไม่แข็งเกิน
แม่ครับ
ครับ
เสร็จหรือยังครับของผมอะ
ของวินพอดีแล้วครับ
โอ้ร้านเราไม่หวงของ
ขอขโมยหน่อยครับ ครับ ขอบคุณครับ
แค่นี้
แม่ครับ
ครับ
กล้วยนี้ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ไปไหนมาอาทิตย์มาก
แม่ครับ ผมต้องเอากล้วยอันไหนไปทำกล้วยทอดครับแม่ ทำไมมันเยอะไปหมดเลยอ่ะผมไม่รู้จักเลยครับแม่
กล้วยน้ำว้าครับ
อย่างเงี้ยแม่นี่กล้วยอะไรครับ
อันนั้นกล้วยเทพพนม
เทพพนมเหรอครับเพราะมันเหมือนแบบมืออย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับ ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วเนี่ยครับแม่
กล้วยหิน
กล้วยหิน
เอาไว้เลี้ยงนกครับ
เอาเลี้ยงนกอันนี้ครับแม่ยาวๆเล็กๆนี่ครับ
นี่ใจคอได้กะถามหมดสวนเลยเหรอ
อันนี้อะไรครับแม่
อันนั้นแหละกล้วยน้ำว้า
อ๋ออันนี้กล้วยน้ำว้าโอเคกลับบ้านกันลูก
ชอบบ้าบอแล้วหันอย่างนี้นะฮะก็ทำครัวนี้ออกเล่นแล้ว
ทีละอันทั่วๆใช่ไหมครับ เดี๋ยวมันจะ ทะเลาะกัน ไม่ติดกันนะครับติดก้นตอนนี้
อะไรครับคุณ
พอได้
พอได้นะ เริ่มหิวแล้วอะ
อันนี้เราเรียกว่าอะไรร่อนกล้วย
และนี่คือ
กล้วยแขกชุดแรกของไบค์ครับ
และนี่คือ
วินกล้วย